สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักสามเศร้าของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินคือชาวราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมสองห้าหกหกนะ เรามาดูเกณฑ์ความสัมพันธ์ของรักสามเศร้านะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะในเดือนนี้ เรามาดูพลังงานของชาวธาตุดินก่อนนะคะ Strength ค่ะ The Fool Nine of Swords ค่ะ สามไม้ Eight of Pentacles King of Wands หกดาบค่ะ Death ค่ะ The Moon ค่ะ Nine of Wands ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันย์มังกรนะ ในเดือนนี้ก็บอกเลยว่าเหมือนกับคุณกับเขาอะค่ะ อาจจะมีปัญหามีประเด็นกัน มีเรื่องขัดอกขัดใจกัน มีเรื่องให้น้อยน้อยใจกันนะ แต่แต่ตัวคุณเองอะค่ะ ก็เลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้เลือกยังไงก็เลือกอยากให้เขาอยู่ข้างๆคุณอะยังไงแล้วอยู่กับเขาแล้วมีเขาอยู่แล้วคุณรู้สึกอบอุ่นใจอะค่ะ แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็บอกเลยว่าบางครั้งบางทีอะค่ะ คุณก็รู้สึกว่าไม่อยากที่จะคิดอะไรมากแล้วอะอยากที่จะปล่อยให้มันเป็นไปตามเอ่อเหมือนแล้วแต่มันจะเป็นไปอะค่ะ เหมือนไม่มีอะไรที่จะคาดหวัง หรือคาดหวังอะไรไม่ได้เลย แล้วมันทำให้คุณเครียดกดดันตัวเอง ก็เลยพยายามที่จะไม่คิดอะไรนะคะ ถึงยังไงเราก็เหมือนกับพยายามที่จะไปให้สุดทางเนาะ จะดูว่าตัวคุณเองสามารถที่จะเอ่อทนได้ถึงไหน หรือว่าอยู่ได้ถึงตรงไหน หรือพยายามที่จะดูว่าคุณสามารถที่จะเคลียร์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ระหว่างคุณกับเขาอะมันชัดเจนขึ้นกว่านี้ได้ไหม เหมือนยังไงเราก็คงยังรอเวลารอโอกาสอยู่นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ายังไงแล้วรักเขาค่ะ อยากที่จะมีเขาอยู่ในความสัมพันธ์นะ ก็บอกเลยว่าในหลายๆคู่ที่มีเรื่องโกรธกันนอยกันก่อนหน้านี้นะคะ หรือตอนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ เพราะยังไงแล้วเขายังไม่ปล่อยมือจากคุณ เขายังไม่ได้อยากตัดหรือ move on ออกจากคุณนะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้ว เขาจะกลับเข้ามาง้อ เขาจะกลับเข้ามา return คืนดีนะคะ Eight of Pentacles ค่ะ พลังงานของการกลับมา return คืนดี พลังงานของการกลับมาเริ่มต้นใหม่นะ หรืออีกประเด็นหนึ่งนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะ ก็เป็นไปได้ว่าตัวคุณเองนะ มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอคนใหม่ๆ เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ถูกใจคุณนะอืมบางครั้งบางทีคุณก็อยากที่จะให้โอกาสกับตัวเองนะ ชาวธาตุดินในหลายๆคนนะคะ อืม แล้วก็บอกเลยนะคะ ว่าในตรงนี้นะ คนที่จะเข้ามาเขาจะเป็นคนที่ เอ่อ ดูดีแล้วก็ดูแบบเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกได้มีความมั่นใจได้มากขึ้นเหมือนว่า คนคนนี้ถ้าคุณได้คบแล้วอ่ะ จะเป็นคนที่ คุณสามารถชัดเจนกับเขาได้ หรือว่าเป็นคนที่คุณคบแล้วสบายใจอะค่ะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่าชาวธาตุดินเนาะมีโอกาสนะคะ ในหลายๆคนมีโอกาสคิดมีโอกาสตัดสินใจที่จะ move on ออกจากความสัมพันธ์นะ เหมือนกับชาวธาตุดินในหลายๆคนนะคะ ก็เหมือนคิดตรึกตรองตัวเองนะคะว่าเหมือนอยากให้โอกาสกับตัวเองได้ไปเริ่มต้นใหม่ ได้ไปเจอใครที่ดีๆ ไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ที่มันดีกว่าเดิม และคาดหวังว่ามันจะดีกว่าเดิมอะค่ะ ในตรงนี้เพราะว่ามีพลังงานของหกดาบกับเดทขึ้นมานะ จะจบกับความสัมพันธ์เดิมๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ เพื่อจะไปเริ่มต้นใหม่นะ แต่ก็บอกเลยค่ะ ในหลายๆคู่ที่โกรธกันน้อยน้อยใจเขากลับเข้ามารีเทิร์นคืนดี แต่ตัวคุณเองเหมือนกับอยู่ในช่วงที่ตัวคุณเองพยายามที่จะ ปรับตัวเองหรือว่าพยายามที่ตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเด็ดขาดไปเลยอะค่ะ กับความสัมพันธ์นี้เนาะ ในตรงนี้นะคะ ชาวธาตุดินมีพลังงานสูงนะ ที่ตัวคุณเองอะค่ะ กล้าที่จะคิดที่จะ move on หรือว่าจบกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แต่ก็บอกเลยว่าไม่ได้ว่าจะเข้มแข็งขนาดนั้นเนาะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วค่ะ ยังมีเรื่องแบบต้องกลับไปคิดไปทบทวนตัวเองอยู่นะ ว่าสามารถที่จะทำได้จริงไหม สามารถที่จะตัดได้จริงไหม แต่ก็บอกเลยว่าในหลายๆคนนะคะ มีเปอร์เซ็นต์สูงนะคะ ที่ชาวธาตุดินจะคิด move on ออกจากความสัมพันธ์หรือจบความสัมพันธ์นี้ที่เป็นอยู่นะ Nine of Wands เข้ามาค่ะ พลังงานของการที่อยากที่จะมีความรักแบบมั่นคงชัดเจนเปิดเผย ไม่อยากคบใครแบบเล่นๆอีกต่อไป ไม่อยากให้ความสัมพันธ์เป็นแบบแก้เหงาแก้เซ็งเนาะ อยากให้จริงจังกับความสัมพันธ์นี้ไปเลยนะคะ ในตรงนี้คือสิ่งที่ชาวธาตุดินคาดหวังนะ ค่ะ ยังไงแล้วเนาะสำหรับชาวธาตุดินนะ ในตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณนะ เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองอะค่ะ เหมือนกับคิดทบทวนตัวเองนะ ใจหนึ่งก็อยากมีเขาอยู่ในความสัมพันธ์ เพราะว่ายังไงแล้วเขาก็เป็นคนที่ถูกใจคุณอยู่ใกล้เขาแล้วคุณรู้สึกแบบ อบอุ่นใจอะค่ะ อืม แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วอะ เขาไม่ได้ทำให้คุณชัดเจนแบบให้คุณรู้สึกถึงความมั่นใจในความสัมพันธ์นี้ได้นะ ถึงจะมีการกลับมาพูดคุยกัน รีเทิร์นคืนดีนะ ในหลายๆคู่นะคะ แต่ก็บอกเลยว่าเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุดินคิดตัดสินใจทบทวนตัวเองแล้วว่าจะจบจากความสัมพันธ์นี้นะ แต่ก็ทำให้ชาวธาตุดินเนี่ยต้องคิดต้องแบบทบทวนตัวเองหนักเลยอะค่ะ เหมือนกังวลใจอยู่แหละว่าจะทำได้หรือไม่ได้นะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วเลือกที่จะให้โอกาสตัวเอง เลือกที่จะให้ตัวเองได้พบได้เจอกับความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมั่นคงกว่านี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขานะคะ ว่าในตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เขาคิดยังไงอยู่นะ ไพ่ใบแรกนะคะ สองเหรียญ The Star สามเหรียญ ห้าดาบ น่าจะ move on ไม่ได้ง่ายๆนะคะ ชาวธาตุดินเนาะ พลังงานของเจ็ดถ้วยค่ะ The Emperor Justice ห้าถ้วยค่ะ เจ็ดไม้ และสองไม้ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของเขาในตอนนี้นะคะ ก็บอกเลยว่า อ๋อ ถ้าชาวธาตุดินต้องการจะ move on ก็คงจะเหนื่อยหน่อยนะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ยอม เขาอาจจะตื้อ เขาอาจจะแบบ อยากที่จะมีคุณไว้ในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าพลังงานของสองเหรียญกระเดิดสตาร์นะ เขาไม่ได้อยากเลิกรา ไม่ได้อยาก move on จากคุณ เขาอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้ เขาอยากที่จะมีคุณไว้ในความสัมพันธ์นะคะ พลังงานของสามเหรียญค่ะ ยังไงแล้วยังวนลูปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ ยังมีความสัมพันธ์อย่าง แบบ third party อยู่นะ ยังไงแล้วอยากรักษาสถานะทางคุณไว้ รักษาทั้งใครอีกคนหนึ่งของเขาไว้ เขาไม่อยากปล่อยมือจากใคร เขาไม่อยากที่จะตัดใครไปเลยนะคะ ในตรงนี้ พลังงานของห้าดาบขึ้นมาค่ะ จะมีการทะเลาะกัน จะมีการแบบมีปัญหามีประเด็นกันนะ ถ้าคุณแบบตัดความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณขอ move on ออกจากเขานะคะ บอกเลยว่าต้องเกิดปัญหาเกิดประเด็นกันแน่นอนนะ พลังงานของเจ็ดถ้วยค่ะ เขาก็คิดเยอะคิดมากเหมือนกัน เหมือนทบทวนเรื่องราวอะไรหลายๆอย่าง ก็ถามว่า จริงๆแล้วเขาต้องเป็นคนที่ตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเด็ดขาดในตรงนี้ เพื่อจะชัดเจนกับคุณ แต่ในตรงนี้เขาชัดเจนไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่สามารถจะตัดใครได้เลย The Emperor เขาต้องการที่จะ อืม เหมือนกับว่าในรักครั้งนี้ สถานการณ์ความรักครั้งนี้ค่ะ เขาจะเป็นคนควบคุม เขาจะเป็นคนที่จะอยู่หรือจะไปขึ้นอยู่กับเขาในตรงนี้นะคะ อืม ด้วยพลังงานของเขาแล้วเขาก็ค่อนข้างมีอิทธิพลกับคุณสูงนะ ชาวธาตุดินนะ ชัดชิดค่ะ อย่างที่มิกาบอกนะว่า ถ้ามีการ move on หรือว่ามีการแบบ อยากที่จะตัดจากความสัมพันธ์เนี้ยค่อนข้างที่จะยากนะ เพราะว่าดูแลพลังงานของเขาอะค่ะ ไม่ยอมนะ ยังอยากที่จะเก็บคุณไว้ในความสัมพันธ์นี้ อืม ถามว่าเขาเสียใจไหมที่คุณจะไป เขาเสียใจนะ แต่เขาทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้ เขาไม่สามารถจะให้ทำให้คุณมั่นใจได้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะจบที่คุณจะหยุดที่คุณในตรงนี้เขาก็ทำให้คุณไม่ได้นะ แต่เขามีพลังงานของสอง สอง สองไม้แล้วก็หกไม้ขึ้นมานะคะ บอกเลยว่า ชาวธาตุดินไม่น่าได้จะได้ตัดหรือว่าจะได้ move on จากเขาได้ง่ายๆนะว่ามีพลังงานที่เขาจะกลับมาง้อเขาจะกลับมา ขอโอกาส ขอคืนดี ขอ return นะคะ ยังไงแล้วบอกเลยว่าเขาตามคุณอยู่ เขา follow คุณนะ เขาไม่ได้ปล่อยให้คุณ move on ได้ง่ายๆนะคะ ในตรงนี้พลังงานของเขาขึ้นมา เขายังอยากมีคุณในความสัมพันธ์ เขายังรักยังหวงยังรู้สึกแบบ ผูกพันกับคุณอยู่อ่ะ ไม่สามารถที่จะตัดขาดได้เหมือนกันนะในตรงนี้ โอเคค่ะ เรามาดูนะคะว่า ชาวธาตุดินสามารถที่จะตัดขาดจากความสัมพันธ์นี้ได้จริงๆไหมคะ ขอพลังงานของไพ่ห้าใบค่ะ The Tower นะคะ แปดเหรียญค่ะ Page of Wands เจ็ดดาบค่ะ แปดดาบค่ะ ค่ะ ไม่ในหลายๆคนนะมิกะมองว่าไม่น่าที่จะ move on ได้เนาะในตรงนี้ The Tower ขึ้นมา แปดเหรียญขึ้นมา Page of Wands ขึ้นมาเหมือนว่าเหตุการณ์นะคะ บางครั้งบางทีตัดสินใจไปแล้ว สุดท้ายแล้วยังไงแล้วพอเขากลับเข้ามาง้อกลับเข้ามาขอโอกาส คุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขาแล้วก็เริ่มต้นสานความสัมพันธ์กันต่อนะ ในตรงนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบ ด้วยความรวดเร็ว ปัจจุบันทันด่วนนะคะ move on ก็ move on แบบปัจจุบันทันด่วน เขากลับเข้ามาคุณก็ return คืนดีแบบปัจจุบันทันด่วนเหมือนกันนะ ในตรงนี้ค่ะ และอีกในหนึ่งนะเหมือนกับว่า จะเกิดประเด็นจะเกิดปัญหาจะเกิดการทะเลาะกันนู่นต่างๆนานากับเขาอะนะ สุดท้ายแล้วก็กลับมาเคลียร์ใจกันได้ สุดท้ายแล้วกลับมา take care ดูแลกันใหม่ กลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าใจยังรักใจยังผูกพันกับเขา ตัดไม่ขาด พลังงานของเจ็ดดาบค่ะ พลังงานของแปดดาบเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังตัดไม่ขาดและยังพัวพันอยู่ในความสัมพันธ์แบบ third party ความสัมพันธ์แบบรักซ้อนซ่อนรักนะ ค่ะ สุดท้ายแล้วตัดไม่ขาดนะ เพราะว่ามีใจรักลึกซึ้งอยู่กับเขานะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะ ว่าจะมีแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นอย่างไรต่อคะในตรงนี้นะ Nine of Pentacles The Lover หกถ้วย แปดไม้นะคะ อืม การกลับเข้ามาคบกันใหม่ การกลับเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่เนาะ ช่วงแรกๆก็จะ happy ending ค่ะ จะแบบ อ๋อ ดีมาก มากกว่าเดิม แล้วก็แบบ รู้สึกรักกันมากขึ้นกว่าเดิม Nine of Pentacles มีเกณฑ์ที่จะ มีทริปกระชับความสัมพันธ์กันด้วยนะ สำหรับชาวธาตุดินนะคะ Page of Swords สิบถ้วยค่ะ The World ค่ะ ห้าไม้ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินนะคะ ที่อยู่ในสถานการณ์ของรักสามเศร้านะ ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วค่ะ ยังมีใจที่ผูกพันกับเขา สุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะคะ ก็ยังพัวพันอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ การกลับเข้ามา return คืนดี หรือว่าความสัมพันธ์ที่คุณกับเขากลับเข้ามาคุยกันใหม่ เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่อะค่ะ มันจะทำให้คุณทั้งคู่ happy ending แล้วก็รู้สึกรักกันมากขึ้น ผูกพันกันมากขึ้น มันเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมนะ พลังงานของแปดไม้ขึ้นมานะคะ ก็บอกเลยค่ะว่าจะมี เอ่อ การเดินทาง เป็นการเดินทางเที่ยวด้วยกัน หรือว่าเป็นทริปกระชับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา สิบไม้ค่ะ เก้าเหรียญค่ะ ก็บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วก็ยังมีพบกับปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆ เคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเนาะ ปัญหาที่เคยเกิดก็กลับมาเกิดเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆอะค่ะ มันยังวนลูปเดิมกลับมาวนลูปเดิมอยู่นะ ก็จะมีปัญหามีประเด็นกันบ้าง มีเรื่องให้น้อยน้อยใจขัดอกขัดใจกันบ้างเนาะในตรงนี้ อืม ก็บอกเลยอะค่ะว่ามันก็ยังคงสุดท้ายแล้วยังไงแล้วกลับมาเคลียร์ใจกันได้ใหม่เนาะ ตัดกันไม่ขาดอยู่ดีนะ เออ สุดท้ายแล้วเขาก็จะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณในตรงนี้ค่ะ ถามว่ารักไหม รัก อยากที่จะผูกพัน อยากที่จะมีไว้ในความสัมพันธ์ แต่ก็เหมือนเดิมค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ไม่มีเวลาเหมือนเดิม ปัญหาเกิดขึ้นเรื่องเดิมๆ เรื่องงอน เรื่องน้อยใจนะคะ เรื่องพวกนี้ยังอยู่นะ สิบถ้วยค่ะ The World ค่ะ ก็บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วอ่ะ อุปสรรคปัญหาต่างๆอะค่ะ มันจะ มันจะยัง ยังวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ เพราะว่ายังไงแล้วเขาเป็นคนที่มี คอมมิตเมนต์ แล้วเขาเป็นคนที่แบบไม่สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองมาชัดเจนกับคุณได้จริงจังอะนะ อืม ก็ยังคงวนลูปอยู่อย่างนี้ ยังคงอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ ห้าไม้ก็เหมือนมีปัญหามีประเด็นทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นเรื่องเดิมๆเรื่องซ้ำๆก็ยังเกิดขึ้นอยู่นะ ก็เหมือนการกลับวนกลับมาอ่านหนังสือเล่มเดิม มันก็จบเหมือนเดิมนะคะ ยังไงแล้วก็บอกเลยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขานะ อืม สุดท้ายแล้วยังไงแล้วยังคงวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์แบบรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าเราสามคน ไม่สามารถจะตัดขาดกันได้จริงๆนะคะ หรือในหลายๆคู่อะทดสอบตัวเองว่าตัดขาดแล้ว move on แล้วพยายามที่จะอยู่กับตัวเองแล้วค่ะ สุดท้ายแล้วทนลูกตื้อเขาไม่ไหว สุดท้ายแล้วเขาโทรมาคุณก็ ให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์กลับมาในตรงจุดเดิมที่เดิมเหมือนเดิมค่ะ เคยมีปัญหามีประเด็นอะไรกันก่อนหน้านี้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนเดิมเนาะค่ะ สรุปแล้วสุดท้ายแล้วชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันย์มังกรนั้นยังไม่สามารถที่จะจบความสัมพันธ์นี้ได้อย่างจริงจังนะคะ ยังไงแล้วยังคงเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ยังคงตัดกันไม่ขาดนะ ยังไงแล้วยังสานความสัมพันธ์กันต่อค่ะ ค่ะ ยังไงมิกะก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ